สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี นะ ที่ติดตาม ทีมงานมหาเฮงอยู่นะ ที่ติดตามแนวทาง ทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขจากทางช่อง สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นสายตรง <laughs> ให้ว่ามาวินาทีสุดท้ายของวิ่งขาดปัดนะแนวทางลาวพัฒนาเย็นนี้มีเฮลาวขาดปัดพี่น้อง เอฟ ซี เอ่อ เพิ่นมีเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะเด้อ นะ เพิ่มเติมเข้ามา ก็ ให้พิจารณามึงเอา หลายท่านหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าแอดมินเจี๊ยบ เพราะว่าเพิ่นก็ คัดสรรที่สุดเนาะค่ะเนาะ สำหรับใครที่ติดตามอยู่ก็ ให้เป็นแนวทาง แอดมินเจี๊ยบจะเขียนให้ เพราะว่าเพิ่งจะว่างสาย <laughs> มาแบบด่วนๆพี่น้อง เอากับเพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันเพื่อมีโชคมีลาภนะคะเนาะก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น อ่ามื้อนี้ก็ เย็นวัน เย็นวันพุธที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะลาวขาดปัด สวัสดีพี่น้องตอนค่ำๆแรงๆเนาะค่ะเนาะ เป็นยังไงเนี่ยพี่น้อง ก็ หก ทับ เก้าทับ หกหกอ่าชุดเก่าของเพิ่นมีอ่าเก้าเจ็ดเนาะค่ะเนาะเก้าเจ็ดกล้องตัวนี้จะแพนไปโน่นจัง เก้าเจ็ด หกเก้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าแปด อันนี้คือชุดที่ปล่อยไปแล้ว อาจจะมีเพิ่มเข้ามา อ่าเพิ่นวงกลมไว้ ห้าเก้านะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูชุด ชุดที่เพิ่นปล่อยมา นี่ นี่คือชุด เดิม นะใครที่ยังไม่เห็น แต่ว่าคลิปนี้มีแนวทางอ่าชุดสามตัว มีหลักร้อยเข้ามาพี่น้อง อ่า มีแนวทางชุดสามตัวแล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาอีกสามหาง นะแต่ว่างบหน่อยกะ วงกลมให้ละพี่น้อง เพราะว่าทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็คัดสรรที่สุดก็อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีหมาน ก็ อ่าชุดเดิม เด่นเก้า รองห้า จับคู่เก้าเจ็ดหกเก้าห้าเก้าห้าศูนย์ห้าแปด เด่นสุดๆของเพิ่นที่เพิ่นให้ไว้กับห้าเก้าเพราะว่ามันตรงกันกับ ทะเบียนรถแอดมินเจี๊ยบมื้อนั้นเพิ่นนัดเนาะนัดแต่เช้า อ่า นัด ไปพ้อกันแต่เช้า <laughs> อันนี้พอดีอ่ารถแอดสตาร์ทบ่ติดเนาะค่ะเนาะ อ่าก็เลยได้ไปเข้าอ่าร้านซ่อมใดโอ้บ่ายโมงพุ่นละพี่น้องจึงได้ไปหาเพิ่นมันตรงกันเพิ่นว่าแต่บ่รู้เด้อเพิ่นสิปล่อยชุดแนวทางตัวเลขห้าเก้าอ่ากับห้าแปด ไปฮอดก็ประมาณบ่ายโมงพุ่นละพี่น้อง ก็เห็นเพิ่นให้มามีห้าเก้า ถ้าใครจะตามตัวนี้นะคะ เพราะว่าทะเบียนรถแอดมินเจี๊ยบมันหนึ่งแปดห้าเก้าเนาะ เป็นตัวท้ายเป๊ะเลยพี่น้อง <laughs> เพื่อมีโชคมีหมาน อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ว่าอ่า เด่นห้าเก้า อ่าสำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่รอสามตัว นะ มาแบบใดไม่รู้ล่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่งจะวางสายไปแอดมินก็เลยถือโอกาสทำคลิปให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาผู้ใดที่ติดตามอยู่ให้ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพราะว่ามาแบบด่วนๆมาโค้งสุดท้าย ก็ว่าได้ ฝากตอน เอฟ ซี ตอนค่ำๆแลงๆหรือว่าใครที่ชอบอยู่แล้วมักตัวเดียวหาเก่าก็พิจารณามึงหรือว่าบ่มัก เพิ่นเด่นเก่าแต่ว่าข่อยมักหาจังซี่ ก็อาจจะหาแปด แต่ว่าตัววิ่งยังไม่หลุด ข่อยบ่มักนำเพิ่นจับ เอฟ ซี ก็จับเอาได้ นะ ก็ไม่รู้ว่า ผลออก ตรงตามที่เพิ่น คำนวณให้บ่นะคะ นี่ก็เป็นโค้งสุดท้ายมื้อแลงก็จะเฮ่แล้วเอากะ พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะตัวเพิ่มแอดมินเจี๊ยบจะเขียนว่าเพิ่มนะพี่น้องเด้อ เพราะว่า เป็นแนวทางแบบว่า <laughs> มาแบบด่วนๆเลย เอาบางมือบางมือก็มีบางมือก็อาจจะบ่มีพี่น้อง เอฟ ซี นะ บางวันก็ไม่มีสามตัว แล้วแต่เพิ่น จับให้แต่ว่าคลิปนี้เพิ่นเพิ่มหลักร้อยมาให้คือสี่ คือสี่ นะ ตัวเด่นของเพิ่นคือหาเก่าอยู่แล้วหลักร้อยมาใส่ก็น่าจะเป็น สี่ห้าเก้าพี่น้องสี่ห้าเก้านะคะ สี่ห้าเก้า เห็น เอฟ ซี ถามอยู่ เห็นมีเจี๊ยบว่ามีชุดสามตัวเหรอคะว่าซั่น เอาสี่ห้าเก้า แล้วก็ มีเพิ่มเติมจับคู่เด้อพี่น้องเด้อมีสามสี่ เก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์เอา พิจารณามึงเอา แอดมินก็เขียนไปตามที่เพื่อนบอกนั่นแหละ นี่ เห็นว่าพี่น้อง สี่ห้าเก้านี่ สี่ห้าเก้านะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นแนวทางเท่านั้น นะ เอฟ ซี เห็นบ่ ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อของวิ่งขาดปัดเอาแคปภาพนะคะด้านนี้ เห็นบ่พี่น้องสามตัว ถ้าวันไหนมีก็จะลงให้ แต่เพิ่นว่าถ้าอยากได้สี่ตัวเอาสามไว้ทางหน้าเต้ไม่เจี๊ยบบ่เขียนดอก <laughs> นะเพิ่นบอกว่าถ้าผู้ใดอยากได้ แนวทางสี่ สี่ตัว นั่นคือเอาสามมาใส่กับสามสี่เพิ่นนี่แหละจะเป็นสามสี่ห้าเก้าแต่ว่าแอดมินเจี๊ยบจะไม่เขียนนี่ก็คือบอกสู้กันฟัง ให้เป็นแนวทาง แอดมินเจี๊ยบเขียนให้เฉพาะชุดสามตัวสี่ห้าเก้าพิจารณามือเอา ฝากตอน เอฟ ซี ตอนค่ำๆแรงๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจ เลยที่ติดตามอยู่ นะ อันนี้ก็วันที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวทางลาวขาดปัด เพิ่มเข้ามา ตอนค่ำๆแรงๆสิมักน้ำเพิ่นบ่พี่น้อง <laughs> หรือว่าใครที่มีหลักร้อยที่แม่นยำก็แต่ว่าแอดมินเจ็บก็สังเกตเมืองตัวเด่นของเพิ่นก็มันก็หาเก้าเลยพี่น้อง นะห้าเก้าเก้าห้า แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็ มีเพิ่มเข้ามาอีกสาม สามคู่สามสี่ เก้าหนึ่งอย่าถิ่มหนึ่งศูนย์เพิ่นสั่งวางจันล่ะ แต่ว่าถ้าใครจะชอบสี่ตัวเป็นสามสี่ห้าเก้าแอดมินเจี๊ยบบ่เขียนนะ เดี๋ยวจะว่าลายหางจะเขียนให้แต่ชุดแนวทางสามตัวคือสี่ห้าเก้าพี่น้องสี่มาใส่หลักร้อยเพิ่นว่า สายตรงสายด่วน เพื่อเป็นแนวทางเด็ดๆเนาะค่ะเนาะเพื่อมีโชคมีหมานำกัน สำหรับทุกๆแนวทางทุกๆตัวเลขก็ให้พิจารณาดู อ่ะนะอาจจะท้ายคลิปแล้วเอาใครที่ ยังไม่เห็นเห็นบ่พี่น้อง อ่ะอันนี้กันท้ายคลิปแล้วนะคะแคปภาพแนวทางลาวขาดปัด ฝากคนละไลค์คนละแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะคะ นี่เห็นว่าพี่น้อง ชัดไหม ใครที่ติดตามอยู่ให้เฮงๆรวยๆ วันพุธอ่าวันรอบที่ผ่านมากอะหลุดเนาะค่ะเนาะวันจันทร์วันจันทร์วันจันทร์หลุดจับคู่หลุด อ่า แต่ว่า ตัววิ่งแปดยังอยู่คือเก่า อ่า ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเมือง เอาแคปภาพนะคะท้ายคลิปแล้ว ใครที่ติดตามอยู่เห็นว่าพี่น้องชัดบ่ เอาฝากตอนตอนค่ำๆแรงๆใครที่รอชุดสามตัวของวิ่งขาดปัดนี่แหละพี่น้องสี่หาเก้า ถ้าอยากได้สี่ตัวเพิ่นว่าเอาสามมาไว้ข้างหน้าแต่ว่าแอดมินจะบ่ได้เขียนเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้เฮงปังๆนะสวัสดีค่ะ